วันนี้วันนี้เราก็มาอยู่ในการกันก็รีวิวแบบเร็วๆผ่านไปทันใจ
ไม่ไงเองจะมาเล่นกับฉันไงเองลองเล่นมากับรอแล้วเองเข้ากับฉันได้ไหม
อ้อโอเค ครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวทั้ง map ผม map พี่กันครับ map ของผมครับง่ายๆเลยครับ บ้าน บ้านเต็มไปหมด มีแคมป์มีโอเนี่ยผมจะพามาดูเลยครับปิ้ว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 
นี่แหละเปิด
มีรูปปั้นมีรถคา Lightning McQueen ที่ความจริงมันคือบ้าน มีฟาร์มสัตว์ มีฟาร์ม มีที่ตกปลา มีนู่นมีนี่ครับ มี golem ด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่ golem มันชอบตกน้ำครับ ไม่รู้ทำไมครับ golem ผมไม่โคตรเอออะ เออมันเดินมั่วๆไม่เคยทำอะไรครับ ดูดิ แม่งก็ตก วันๆที่มันทำก็คือตกน้ำเดิน ตกน้ำเดิน เดิน เดินโดนตี ประมาณนั้นแหละครับ ครับ แล้วนี่ก็คือประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาะที่สองครับ ก็มีประมาณนี้แหละ โอเค มี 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 โอ อะไรไม่รู้ครับ ครับขี้เกียจบอก ดู นี่ครับ เราก็ได้ดูไปที่เรียบร้อยครับ อ่า นี่ก็เป็นเกาะส่วนตัวของผมเองครับ มันชื่อเกาะ Monkey in the Machine แล้วทำไมมันเป็นหลุมแบบนี้วะเนี่ย หลุมที่สามารถยืนได้ครับ ทุกคน อ่ะ อ้าวอ้าวเออ อ้าวชิปแล้ว โอ้ เกือบไปแล้วไง นี่ก็มีทั้งฟาร์มเห็ดมีนู่นมีนี่ครับ มีฟาร์มอ้อย มันก็ตกน้ำอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็ไม่รู้กันไม่รู้ทำไมครับ อ่าครับเรารีวิวอะไรเสร็จหมดแล้วครับ เรารีวิวสั้นๆนี่แหละครับไปเดี๋ยวผมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์พี่ก่อนดีกว่า ครับเพื่อไปรีวิวครับ แบบกระชับกระชิบครับ ชับเมื่อกี้ผมทำเร็วมากเลย เห็นน่าจะแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ มันก็ อ่า นี่ไง ผมได้เข้ามาที่โลกเพิ่มแล้ว อืม โอเค ดาวน์โหลดทุกอย่างหมดแล้ว โอ้ใช้เมมเยอะแน่นะครับ เมื่อกี้ แปดสิบสี่เมมไบต์ ไบต์ อืม เอ้ยผมกำลังจะเข้าตาม
เองเข้ากับฉันได้แล้วอ่ะ
โอเคครับระหว่างนี้ครับผมกำลังรอเข้าเซิร์ฟเวอร์พี่อยู่นะครับ ครับระหว่างนี้ทุกคนอาจจะต้องฟังเพลงอะไรทุเรศ ฟังเพลงอะไรที่น่าจะดูปัญญาอ่อนไปนิดหน่อยครับทำไมมันดูปัญญาอ่อนแบบนี้ เนี่ยใช่มันดูปัญญาอ่อนครับ อะไรครับ อืม this is perfect อ่าผม
แต่ฉันไม่รู้เจเห็นไหมนะแต่ฉันคงว่าเองคงไม่เห็น
เจผมทำตัวปัญญาอ่อนไปหน่อยครับ มาพี่ พี่น่าจะได้มีบทแล้วนะ โอเค ผมมอบบทให้พี่เป็นผู้แนะนำนะ
ว่าแนะนำอะไร ว่าทำไมบ้านอะไรเขาคนทุเรศเลยและเองเข้ามายังกว่าที่ฉันจะแนะนำฮะไอ้ทุเรศ
โอ้โหลดอยู่เนี่ย เออโหลดยังช้าเลยครับ เออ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  โอ้โหลดช้ามากเออมาแล้ว ทุกคนกับผมมาแล้วเออ อ้าว ไอ้โฆษณาทุเรศเฮ้ยเข้า มันเป็นเกย์ ไอ้โฆษณานี้มัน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 โง่มันไม่สนับสนุน แอล จี บี ที คิว
เองจะไปบุลลี่โฆษณาเขา
อ้าวผมไม่ได้บุลลี่อ๋อนี่ครับทุกคนตอนนี้ผมได้โหลดมดไดโนเสาร์มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว้า วันที่ไดโนเสาร์เปรตเปรตเพราะ อ้าวโดนด่าเฉย
<laughs>
เฮ้ยพี่อ่ามามามา ผมขี้เกียจทำตัว ทำตัวปัญญาอ่อน ครับ
ใช่พวกเองยังปัญญาอ่อน
บวย แล้วเขาดูแล้วเขาดูสิ่งก่อสร้างที่พี่ทำเหรอครับอ่า
มันไม่มีอะไรเยอะอะฉันก็ทำเหมือนเดิมแหละฉันขี้เกียจอะไรซะแล้วแต่รอบนี้ฉัน้มา
โอ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ครับโอ้เรามีทั้งไข่ครับ ไข่ครับผมขอเอาไปทำเป็น อืม
นั่นลูกหลานนะเว้ยอย่าไปยุ่งกับไดโนเสาร์ของฉันถ้าแกทำอะ
ขอ อืม ผมขอเอาไปทำเป็นไข่ดาวได้ไหมครับ
จะบ้าแล้วจะไม่ได้เป็นลูกข้าจะไม่ให้ทำ
โอ้
ถ้าแกทำแกได้ไปคุยกับร่างมั่ว
อืมโอเคไม่ดับแล้ว มันมองหน้าแบบหาเรื่องเลยโอเค นี่ครับเป็นหมู่บ้านของพี่ผมเองครับว้าวโอเค ผมรู้สึกว่าบ้านผมรู้สึกว่าบ้านอ่ะ มันไม่เหมือนของผมมากเลยนะของผมนี่น่าของผมนี่รายละเอียดเยอะจริงครับ ครับบางบ้านมันก็ทุเรศไปหน่อยแต่ส่วนใหญ่จะดีๆครับ ผมได้พัฒนาฝีมือแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าของพี่แล้วก็ผมที่สร้างขึ้นมาครับ ความจริงผมไม่ได้สร้างขึ้นเลยผมเป็นแค่คนมาดูเฉยๆเงี้ยวโอ้โหนี่ก็บ้านของพี่ผมก็ โอ้โหผมไม่มีก็มดอัดน้อย ของพี่ได้แบบว้า ขอกินหน่อยนะ อืม เค เอฟ ซี โคตรอร่อย ไป
ทำอะไร
กิน เค เอฟ ซี อ่ะ
ทำต้นของอ่ะ
ไม่ใช่
นี่
<laughs> นี่ครับเป็นรถจุลศิกดู งอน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 ทุกคน นี่จะเป็นบ้านของพี่ผมครับ อ่ะลงดีกว่าขับโคตรยาก นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ อืมถือว่าบ้านเนี่ยพี่ก็ทำได้ไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ เรามีแคมป์ที่โอ้โห เยอะจริงครับ หมายถึงเตียงนะครับ ว่าคุณทำอาชีพบรรลักษ์เหรอครับ ใช่ผมทำอาชีพบรรลักษ์แล้วมันยังไงเหรอ อืม โอ้บ่อน้ำครับ โอ้ชาวบ้านทุกตัวหนึ่งอยู่โอ้โหมันไม่ขยับตีเลยโอ้โห
เอ้ยเอ็งเอ็งมาเหอะเอ็งมาก็ดีแล้วมาช่วยฉันสร้างหน่อย
โอ้ ขอโทษครับ ผมต้องลาคลิปไปแล้วครับ บ๊ายบา
เอออย่าลืมกดไลค์กด
ย
subscribe ด้วยนะคะ